ประมาณนั้น
ร้านไหนถูกกว่าก็ร้านนั้นแหละ
เอ้ยร้านที่มัน แพงๆดิ
นี่ร้านอะไรนี่สุนทรี เอ้าสุนทรีมีหลายสาขาปานนั้นบอก
แนวนี้ไป
ร้านสุนทรีเหรอ มันร้านคนละร้านหรือเปล่าพี่ปอง
ก็ไปร้านนี้ไงก็ลองดูว่ามันเป็นยังไง
มาร้านนี้เหรอ
เข้ามาดูเฉยๆ
นี่ไงน้ำ
โอ้นี่ไงมีแพไงก็นั่งแพไง ก็ได้ละอาม่าโอ้หน้าอาม่านั่งยาก
อาม่านั่งไม่ได้
น้ำเห็นไหม มันนั่งโต๊ะนี้เหรอ ได้ไหม
อันนั้นห้องแอร์
เล่นก็คึกคัก ดอกดอกดอก ขอบคุณ10 สตาร์ฮะแต่ใครก็ไม่ทราบว่าพอดีข้อความไม่ขึ้นนะคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวนะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะพี่น้อง เย้เห็นไหมเขาฉลาดเขาทำบ่อน้ำขึ้นมาเองเลย นี่เขาก็นั่งผู้ใหญ่ก็นั่งกินข้าวตรงนี้ แต่มันก็แคบไปหน่อย แต่ร้อนอบอ้าวมากเลยตอนนี้ นี่ตรงนี้ที่นั่งกินได้ เราจะกลับออกไปนะฮะ ดูบรรยากาศหลักล้าน อันนี้ขับรถเล่นครับอาม่าขับรถเล่น
กลับ ไปบึง <laughs> กลับไปร้านสมบูรณ์
เดี๋ยวเราไปนั่งกินของอร่อยอันนี้
อยาก
มากินบรรยากาศก่อนนะแม่
อาม่าอยากกินอาหารจีนโต๊ะจีน
บรรยากาศหลักล้านไหมล่ะเพื่อนๆคอมเมนต์ไม่ขึ้นอยู่ แต่รถเยอะนะ ชมวิวไปด้วยกันนะ ครับ ร้อนมากเลยว่ะโคตรเอ้าเลย
โอ้
บรรยากาศหลักล้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปอาหารหลักร้อยแล้วตอนนี้ บรรยากาศ หลักล้านไปแล้ว ต่อไปอาหารหลักร้อย
ที่เมื่อกี้นี้เราผ่านมาไปกินร้าน ที่มีกระเพาะปลากับมีอะไร
เดี๋ยวไปร้านนั่นแหละมา
เนาะ
โอ้ยไม่อยากไป
ใช่ใช่ เออ
แล้วนั่นมันต้อง
ไม่เดี๋ยวจะพาคุณซื้อไปวิ่งเล่นด้วยอาม่า
ตรงนั้นมันแคบ
เดี๋ยว นั้นมันก็เดี๋ยวค่อยซื้อ
อึดอัด
กะจะมาเนี่ยบรรยากาศ สนุกสนุกนี้แล้วกันนะ
ร้านไหนนี่ พี่มาร้านนี้เหรอ
เออเออ
ร้านนี้เหรอ
มันนี่แหละร้านก็อารมณ์เหมือนร้านสมายนี่แหละแต่มันมาอยู่ตรงนี้เฉย แต่มันไม่รู้จะกินอะไรนั่นแหละ มีที่วิ่งเล่น ดีไหม
ร้านนี้เหรอที่พี่จะเข้า
แต่ว่ามันเปียกเออตอนเนี้ยไม่ชอบที่มันเปียก
ไม่ถึง
เนี่ยร้านเนี้ย มันก็มีข้างในนั่งได้มีที่วิ่งเล่น
ตำบลเขียว
ถ้าไม่รู้สึกไม่ได้ก็ไปก็ได้นะ ก็ฝนมันเพิ่งหยุดนะครับเราก็ต้อง
เออของเล่นเลย
โอ้ กลับทางเดิมฮะพี่น้องวิวหลักล้านอีกสักรอบหนึ่ง เป็นการส่งท้ายทุกๆคนนะ บรรยากาศ เวลาคุณภาพแบบนี้ โอ้ ซุปเปอร์ร้อน ร้อนร้อนมาทั้งวันแล้วแล้วฝนมาตก โอ้โห
อันนี้อยู่ที่ไหนนี่ภูเก็ตแล้ววะนี่
นี่เอา เชี่ยวหลานเชี่ยวหลาน นี่ที่เราตั้งใจไปว่าจะไปมันที่ไหนนะไปมากินนี่เออโอเคโอเคไปมากินนี่แล้ว
มากินนี่
นี่มาขับรถดูบรรยากาศพระอาทิตย์ ตกดิน เที่ยวกัน โอ้น้ำเยอะไหมอาม่าน้ำเยอะมากเลยเนอะ